I have screamed until my veins collapsed. I've waited as my time's elapsed. Now all I do is live with so much hate.
Holy shit.
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะ กลับมาอยู่ในรายการนะครับ WCA นั่นเองฮะ ที่เรา cast ค้างไว้เกมหนึ่งเป็นการพบกันระหว่าง Evil Genius Jaedong ฮะ แล้วก็ IWD Puck นะครับ ซึ่ง map นี้นะฮะ เป็นที่น่าสนใจก็คือว่าจะไม่มี self นาการในการ scout นะ หรือว่าการส่องพื้นที่ครับ ซึ่ง Jaedong ก็เก็บเกมแรกมาก่อนแล้วฮะ อย่าไปดูกันต่อว่า เขาจะ 2-0 ไปเลยหรือเปล่าฮะ หรือว่าต้องมีเกม 3 ครับ เป็นซีรีส์ Best of 3 นะฮะ ก็พื้นฐานทั่วไปครับ ส่ง Overlord ฮะ ไปทำการ scout ก่อนฮะ เดี๋ยวก็ต้องมาดูครับว่าทางฝั่ง Protoss นี่จะมาแนวไหนนี่ฮะ puCK นะครับ Blue Protoss ฮะ Jaedong ก็ Red Zerg ครับ ซึ่งก็ต้องเรียกได้ว่า Zerg อะมักจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่ดูเหมือนจะ aggressive นะฮะ คือดุดัน six pool six pool คืออะไร Supply 6วาง spawning pool ไปเลยฮะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า แผนพื้นฐานของ Zerg ใน matchmaking ทั่วไปฮะ ก็คือ rush Zergling ฮะ แต่ยังมาดูรอบนี้ครับว่าจะมีอะไรมาแก้มือหรือเปล่าฮะสำหรับ IWD ฮะ IDV puCK IWD อะไรเรา วาง pylon Assimilator มาเร็วเลยครับ แต่ Protoss ก็เรียกได้ว่าเป็น unit ที่ต้องการแก๊สเป็นอย่างสูงฮะ ก็พยายามจะ scout นะ มันไม่มี self นากาฮะ เดินอย่างเดียวครับ Jaedong นี่ส่ง Overlord ไปถึง 2 ตัวเช็คจุดเกิดอยู่ฮะ เกิดตรงไหน แล้วก็เรียบร้อยครับ gateway มาแล้ว พยายามจะรีบปิดบ้านฮะ เจอ Zerg ครับ ดู Jaedong กันนะฮะ Spawning Pool มาแล้วครับ แล้วพร้อมกับทางด้าน X Caster ฮะ Extractor อย่างนี้จะเป็น ling หรือเปล่าฮะ speedling ครับ เพราะไม่ได้มีการวางฐานที่จะ ปั๊มในส่วนของ Roach หรือว่า Mutalisk นะฮะ นั่นนะฮะ Zergling มาแล้วครับ แล้วอ้าวมาจริงๆด้วยฮะ Metabolic Boost ครับ เพื่อทำการอัปเกรด Zergling เป็น speedling ฮะ แล้วอย่างนี้ครับ puCK จะรู้ตัวหรือเปล่าเอ่ย การรับมือกับ speedling ฮะ ก็คือปิดบ้านด่วนฮะ เดี๋ยวต้องมารอดูรอชมกันครับว่าจะเป็นอย่างไรฮะ ผมว่าแกน่าจะ timing skill ไว้ในหัวแล้วล่ะฮะ สำหรับ Jaedong แล้วก็ไล่ตาม probe มาเรื่อยๆนะครับ เมื่อสักครู่นี้แอบมีการ harass โดยการวาง pylon นะ ดึงให้ Jaedong วาง hatchery charge ไปนิดหนึ่งฮะสำหรับทางด้าน puCK Mothership Core ก็มาแล้วครับ แล้วก็ทำการ expand Nexus ที่ 2 ฮะสำหรับ puCK ไปดูฮะ เจ้าลิงกลุ่มนี้ครับ เอ้ยทำอะไรอะ่ะ เห็นแล้วฮะฐาน 2 แต่ Jaedong วางก่อนนะครับ ซึ่งสำคัญมาก ๆ เลย ถ้า Zerg ได้ expand ฐานเยอะก็จะชิงความได้เปรียบของทางด้าน income ฮะ พยายามจะมาเก็บ probe ตัวนี้ครับ โอ้โห นี่ฮะ Zealot บอกไม่ให้ผ่านครับ ยังฮะ ยังฮะ ชุดที่ 2 ก็มาแล้วฮะ และรู้สึกว่า จะเป็น speedling เรียบร้อยแล้วครับ แต่มียังปิดบ้านได้ทันอยู่ฮะ บ้านหลักฮะ ถือว่ายังโออยู่นะ แต่ฐาน expand นี่แหละฮะ ดูเหมือนจะมีปัญหาครับ มี Mothership Core ฮะ คอยยิงฮะ Jaedong พยายามจะไมโคร ตัวที่โดน damage ออกไปแล้วเห็น อู้นี่พยายามจะเข้า แต่ก็ยังไม่ยอมฮะ มี sentry มาลง force field ครับ ไม่ให้เข้าฮะ สวยงามมากครับ puCK Zealot รับ damage ตายไปหนึ่งตัวฮะ แล้วก็ไม่ให้ออกครับ puCK โคตรโคตร แล้วยังไง Mothership Core ยิงฟรีอยู่ยิงฟรีอยู่พยายามจะตี pylon ที่พยายามจะวางตัวมาฮะ แล้ว Nexus ก็เสร็จแล้วฮะ speedling มาอีกชุดหนึ่งครับสำหรับ Jaedong ยังไงมีแค่ Mothership Core เท่านั้นฮะในการป้องกันบ้านครับ มี sentry อยู่บนบ้าน 2 จุดฮะ ยังไงเอ่ย Nexus อันนี้ครับ แล้วก็มาวาง pylon อีกหนึ่งจุดครับ probe เอาฮะเอา sentry ไปยิงมันซะเลยฮะ ไม่ให้ทางด้าน speedling เข้ามา เสริมกำลังครับ กัน Nexus อันนี้ไปได้ฮะ puCK แล้วก็ cancel pylon ทิ้งไปนะฮะมาสร้างอีกจุดหนึ่งตรงนี้แทน เพื่ออะไรฮะ เพื่อทำให้ unit ของเขาเดินออกมาได้ด้วยครับ โดยการปิดช่องแค่หนึ่งช่องฮะ โดย unit 1-2 unit ฮะ แล้ว Jaedong ฮะ speedling มาอีกแล้ว ยังไงเอ่ยจะขึ้นมาหรือเปล่าฮะ sentry เขายืนรออยู่ครับ เอายังไง ยังนะฮะ แล้วมาเรื่อยนะฮะ Jaedong รู้สึกว่าจะเน้นไปที่ speedling จะขอปิดเกมเร็ว ซึ่งไม่ค่อยได้พบเห็นครับสำหรับ Jaedong ปกติเราจะเห็นผู้เล่น Zerg นะฮะจะออกแนวตั้งรับและสวนกลับครับแต่เกมนี้ Jaedong aggressive เข้าใส่ทันทีฮะ แล้วเหมือนยังดื้อดึงฮะยังดื้อดึงอยู่ โอ้ unit loss พุ่งทะยานไปเลยฮะ38ฮะ38ตัวเสีย resource ไปถึง950ครับ ขนาด unit ถูกๆนะฮะแต่เผอิญว่าเยอะฮะแล้วสำหรับทางฝั่ง puCK ครับมีการส่ง Oracle ฮะเพราะน่าจะรู้แล้วฮะว่า Jaedong ฮะทุ่มเทไปกับ speedling เยอะเหลือเกิน จังหวะนี้ฮะไม่มี unit โจมตีอากาศแน่ๆนอกจาก Queen ครับแล้วมาแล้วฮะยังไงเอ่ยสำหรับ Oracle 1ตัว ตัวที่2เรียบร้อยไปตัวที่3ฮะตัวที่4พยายามจะเอา Queen มาปกป้องทางด้านตัวเก็บแร่นะครับ ได้ Oracle คืนไป1ลำเหมือนกันฮะ เดี๋ยวดูความเสียหายกันครับว่า unit loss เป็นยังไงกันบ้าง Worker kill ไป8ฮะ unit kill 46ครับแล้วดูเหมือนจะ เอาอีกฮะ โอ้พยายามครับแล้วโดน force field ขังเอาไว้เข้าไม่ได้อะ แล้ว Zergling เป็น unit ที่ต้องการพื้นที่ในการทำ damage ครับ สุดท้ายก็ต้องถอดใจหรือเปล่าฮะ Jaedong ฮะ โอ้รูปเกม puCK ดูดีมากเลยครับแล้วมีการส่ง Oracle ไปหลังฐานนั่นแหละฮะ easy เลยครับ แล้วมาเพิ่มเติมเป็น Void Ray ด้วยฮะมีการส่ง Observer ไปสำรวจเพิ่มเติมครับ ก็ยังคงจะใช้ speedling อยู่นะฮะ Jaedong คือผมมองว่าตอนเนี้ยเขาอะ puCK รู้ตัวแล้วครับแล้วก็ไปเน้น Air Unit ฮะ แล้วมีการมาลงเลน Zerg ไว้ที่ด้านบนนะครับสำหรับทางด้าน Jaedong ฮะ ยังไงครับ puCK ผมว่า เริ่มได้เปรียบแล้วครับ ดูจาก unit kill แล้วก็ worker kill นะฮะ โอ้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 เห็นอะไรใน production line ของ Jaedong ไหมฮะ เห็น muta 9 ตัวนะครับ แล้วพยายามมา expand นะฮะ เจอ Overlord ฮะ มาป่วนครับ มาพ่นเลน Zerg ฮะทำให้วาง Nexus ไม่ได้ฮะ ก็ไม่ไรฮะ วาง pylon ไปก่อนแล้วก็ได้ฟรี Overlord ไป1ตัว Oracle ก็พยายามจะเข้าไป harass ต่อครับ มาแล้วครับ muta ของ Jaedong ฮะ มาดูว่าจะพลิกเกมกลับมาได้หรือเปล่าครับ แล้วเข้าไปแล้วนี่เขาก็รู้ฮะ จัดการนะปั๊บพลัง Nexus ฮะเอาไว้ def ก่อนเลยยังไงฮะ Jaedong ฮะพยายามจะไมโครฮะเน้นไปที่ pylon ก่อนครับ จะได้หรือเปล่า ได้ pylon แล้วก็ทำล่าถอยออกมาก่อนแล้วด้านบนดูเหมือนจะมีประเด็นเช่นเดียวกันฮะส่งลิงฮะ speedling ไปตี pylon ครับ ก็ได้ไปฮะ ฐานที่3ก็วางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเหมือนตรงนี้ก็ยังไม่จบนะฮะพยายามจะตี probe ให้เยอะที่สุดครับ ยังไงเอ่ยสำหรับ puCK ก็ไม่ได้หนีอะไรฮะเก็บแรงเข้าไปครับ แต่อย่างนี้ Jaedong เสียทหารไปเยอะมากเลยฮะสำหรับ muta ชุดนี้ แล้วยังไงฮะ Zergling ก็พยายามจะปิดพื้นที่ไม่ให้วางฐานเพิ่มนะครับการ expand นะฮะของทาง puCK แล้วเนี่ยนะครับ Phoenix มาแล้วครับ ฝันร้ายของ muta ฮะ ถือว่าเสียหายมากแล้วก็มีการส่ง muta มาเพิ่มเติมตรงนี้เป็น speedling เจอ Colossus กวาดลานเรียบร้อยฮะ และไงต่อฮะ muta ที่สะบักสะบอมครับพยายามจะไป harass ต่อที่ฐาน2ของ puCK ฮะ Jaedong เจอ Stalker ทั้ง Void Ray ครับ กลายเป็นโกโก้ครันเลยฮะ เละฮะเละครับ unit kill ฮะ ก็ worker kill ฮะตีตื้นขึ้นมานิดนึงครับสำหรับ Jaedong แต่ unit kill puCK ดูดีมากๆครับแล้วรู้สึกจะไป harass ต่อด้วยฮะที่ตรงนี้ครับ โอ้โหส่ง muta ฮะสิ่งหลงเหลือเขาก็มี Phoenix รออยู่แล้วครับ เกมนี้ผมมองว่ายากนะสำหรับ Jaedong ฮะ เพิ่งมาครับ Hydralisk ฮะ มาสายเกินไปครับแล้วก็ GG well play เกมนี้ครับ puCK ก็ตีตื้นขึ้นมาได้นะฮะในซีรีส์นี้ครับเป็น1-1เกมฮะเดี๋ยวมารอดูกันต่อในเกมที่3ครับว่าใครจะ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปฮะ